วันนี้เราได้เหยื่อแล้วครับผม
ลาบปลากาย
วันนี้เราจะไปเกี่ยวเบ็ดครับ เราได้เหยื่อปลาซิวแล้ว นี่ครับผม เราจะไปเกี่ยวเบ็ดกันครับ กับตะกร้าเบ็ดคู่ใจ นี่ครับผม ไปลุยกันเลยครับ มารอชมผลงานพรุ่งนี้เช้าครับผม ว่าเราลงเหยื่อปลาซิว เราจะไปตามหาปลาตองกายกันครับ ว่าเราจะเจอปลากาย จะได้ปลาตองกายไหม รอรับชมผลงานพรุ่งนี้ครับผม ไปครับผม มื้อนี้จะพาไปยามเบ็ดครับ เกี่ยวเบ็ดปลาซิว ไปเกี่ยวเบ็ด แม่บ้านเพิ่นอยากไปนำครับ มื้อนี้จะพาพี่พาน้องไปยามเบ็ด ไปเก็บเบ็ด ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับผม ว่าปลาตองกาย ที่เราเกี่ยวปลาซิว เราจะเจอตัวปลาตองกายไหม ไปลุ้นไปชมด้วยกันครับผม ดึงแบบนี้น่าจะปลากายครับ อย่าโดดเด้อ อย่าโดดเด้อ อย่าโดด อย่าโดด <laughs> ปลากาย แต้มแรกของเรามาลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน นี่ แต้มแรกครับ มาแล้ว มาแล้ว เอ้ย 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 โอ้โห ดู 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 มือสั่น <laughs> ถึงกับมือสั่น 30 โล มาแล้วแต้มแรก ดึงไปนู่น โอ้นอกน้ำอีกแล้วครับผม ปลากายเรา นอกอีกแล้วครับ มาไม่ทัน นอกก่อน งานี่ครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว วิ่งแล้วปลากายครับผม นี่เห็นบ่ขาวๆ <laughs> ลอยโชว์ไปทีหนึ่ง ลอยโชว์ไปแล้ว <laughs> มาท้อมาท้อ <laughs> เห็นว่าขาวๆอ่ะ มับเข้าให้ ตัวไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มากครับ ปลายังว่าทางหน้าเนี่ยมาเบิ้งมาเบิ้ง ปลากายบ่ <laughs> น่าจะปลากาย ปลาตองกาย ฟังก่อน น่าจะปลากายแหละแบบนี้นั่นปลากายอีหลี อยู่เด้ออยู่เด้อ โอ้ สาวสาวจนเมื่อย อยู่เด้ออยู่เด้อ อู้ย โอ้ย
เนี่ย
ตัวใหญ่แท้ <laughs> โอ้ยพี่น้องมันสิไหลมันบ่เนี่ย มันใหญ่โพด
หากเบ็ดหน่อยบ่
อยู่เด้ออยู่เด้อ
เบ็ดใหญ่โอ้ปลาใหญ่กว่าเบ็ดบ่
ปลามันใหญ่กว่าเบ็ดอยู่แล้ว
มันสิอยู่มันบ่ซั่น
อย่าโดดนะ
สาวจนสิเบิดกระตาจังพอ
อยู่อย่าโดดนะอย่าโดดนะ อยู่เด้ออยู่เด้อ มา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 พาไปเที่ยวตลาด โอ้ย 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 ปึ๊บ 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 โอ้ย ระทึก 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 เอ้ย ประมาณ 8 โลครับตัวเนี้ย คร่าวๆ เอ้ย อุ้ย สั่น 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 เฮ้ย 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 อุ้ย หนัก
หลุดพอดี
<laughs> ดี บ่ดีด บ่ขาดตอนนะ โอ้ย เกือบบ่ได้ เกือบบ่ได้ พี่น้องเอ้ย นี่ ฮู้ฮู้ สาวมันจนเมื่อย ไปแล้ว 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 มาเลย ปลากรายหรือเปล่า ปลากรายครับผม ขาวขาว ขาว อยู่เด้อ มาพี่ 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 โอ้ย นี่ อึ๊บ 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 เรียบร้อย ปลากรายครับผม มาอีกแล้ว ดึง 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 โดดโชว์ไปหนึ่งดอก
คลื่นใหญ่
โอ้ ไม่ยอมขึ้นนะครับ ว้าย บ่หันหัวให้เลยเนาะ ต้องหันหัวเลย ปึ๊บ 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 นี่ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ ดูสวิงครับผม อ่อนหยบๆ เลย หนักแน่นอน โอ้ บ่ขึ้น สุดยอด ลมก็แรง นี่ครับปลากาย ขาวๆ ขาวๆ อยู่เด้อ อยู่เด้อ วิ่งอีกแล้ว วิ่งอีกแล้ว โอ้ ลมก็แฮงครับพี่น้อง มา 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 มาเที่ยวตลาด มาพี่ มาพี่ แป๊บ โอ้ย อุ้ย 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 ดิ้นแฮงเด้ มาถึงขนาด มาถึงขนาด น่าจะใหญ่ครับ ถ้าไม่ยอมขึ้นมาแบบนี้น่าจะตัวใหญ่ เดี๋ยว วิ่งยาวเลย จังหวะมันบ่ให้กัน เราต้องดูจังหวะนะครับผม เราต้องให้มันหันหัวมาหาเราก่อน มันถึงจะตักได้ง่ายครับ ถ้าจังหวะไม่ได้กันก็ตักยาก บ่ได้อีก <laughs> โอ้ย มา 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 พาไปเที่ยวตลาดอีกนี่เว้ย มา มา อยากไปเที่ยวตลาดบ่ นี่ มาอีกแต้ม โอ้โห นี่ครับ ถ่ายรูป ถ่ายรูป โอ้ย ไปถ่ายนี่ สรุปผลงานครับ ลงเบ็ดราว เหยื่อปลาซิว นี่ครับสิ่งที่เราตามหา วันนี้หมานครับ ได้ประมาณหกตัว เจ็ดตัว แปดตัวครับ ซีดตัวหนึ่ง แล้วก็ตะโกกใหญ่ตัวหนึ่ง นี่ครับ ตะโกกใหญ่ หมานครับวันนี้ ถือว่าไม่พลาดครับ เหยื่อปลาซิวเรา ถือว่ายังมีแต้ม ขอบคุณครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม ฝากเอาไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ